เลยนะฮะใบยังเขียวอยู่เลย นะฮะแต่มาวันนี้นะฮะ ใบเหลืองแล้วนะฮะใบเหลืองแล้วแล้วข้าวเขาก็ เหลืองแล้วนะครับคือเมล็ดเขาเหลืองแล้วนะเหลืองแล้วนะเหลืองแล้วรอแต่แห้งอย่างเดียวแหละ นะฮะรอแต่แห้งอย่างเดียว นะฮะ เหลือแต่แห้งอย่างเดียวทีนี้ก็เหลือแต่ แห้งเสร็จปั๊บก็ทิ้งอีกสักหน่อยหนึ่งนะฮะเพราะช่วงหน้านี้ผมว่านะฮะช่วงหน้านี้มันเป็นช่วงหน้าหนาวเนาะ นะฮะช่วงหน้าหนาวทิ้งไว้ให้แห้งเลยนะฮะ ข้าวจะ ได้ไม่มีอะไรนะ ข้าวจะได้ไม่มีความชื้น นั่นแหละ เนาะจะได้ราคาดีกันนะครับผมเนาะนะฮะ เพราะฉะนั้นหน้านี้ยังไม่ต้องรีบเกี่ยวก็ได้นะฮะมันยังไม่ต้องรีบเกี่ยวนะไม่ต้องรอสดๆหรอก นะแต่ข้าวนาปังต้องรีบเกี่ยวไงนะฮะข้าวนาปังต้องรีบเกี่ยวเพราะว่า นะฮะ แต่ข้าวเหลืองหน่อยนึงก็ต้องเอาไว้ก่อนนะความชื้นช่างมันนะความชื้นช่างมันนะฮะเพื่อเร่งให้ทำนาปีนะฮะเพื่อจะได้เก็บเกี่ยวให้ทันช่วงเดือนเนี้ยเดือนมกรากุมภาเนี่ยนะฮะ นะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะ เดือนนี้ก็คือปล่อยไว้ก่อนเพราะว่ากุมภานะฮะกุมภามีนานะหนาวหนาวหนาวอ๋อหนาวโอเคจ้ะฮะ อ๋อสวัสดีจ้าน้องนับตังสวัสดีจ้ะ นะฮะ กุมภามีนาอะไรนี่ พอหนาวเสร็จปั๊บหนาวก็ต้องไปร้อนใช่ป่ะหนาวแล้วก็ร้อนใช่ป่ะ นะฮะเขาเลยไม่รีบเกี่ยวกันเนาะนะฮะ แถวนี้นะครับ แต่บางเจ้าคือเขาก็ต้องเกี่ยวไว้ก่อนเพราะว่าข้าวเขาแห้งแบบ ไม่มีความชื้นแล้วนั่นแหละนะฮะเขาถึงได้ เก็บเกี่ยวแล้วเพราะงั้นข้าวถ้าไม่งั้นไม่ข้าวจะร่วงหมดเนาะนะฮะแล้วขอบคุณมากครับแล้วขอบคุณมากครับ <coughs> แต่แถวโคราชบ้านผมนะ ฮะแถวโคราชบ้านผมตอนนี้กำลังเกี่ยวอยู่นะฮะกำลังเกี่ยวอยู่ นะฮะกำลังเกี่ยว นะเพราะว่าแถวโคราชส่วนมากจะเป็นข้าวหนักนะข้าวหนัก ไม่ใช่ข้าวเบานะข้าวหนักนะข้าวหนักก็คือว่า ออกทีหลังนะครับออกทีหลัง ออกล้าหลังนะพูดง่ายๆข้าวเบาจะเก็บเกี่ยวเร็วนะฮะแต่ข้าว หนักเขาก็จะออกช้านิดนึงนะฮะ ออกช้านิดนึง นะครับ จอบนะอยู่สามบ้านโอเคขอบคุณหลายๆ อยู่สามบ้านโอ้ยแยกตัวได้ปะนั่นตีนะครับแปลงร่างตีเป็นผีปอบตี <laughs> เป็นผีปอบ <laughs> แยกร่าง เป็นกระสือตี เป็นกระสือติงแยกร่างขนาดนั้นถอดหัวไอ้บ้านนู้นถอดหัวไอ้บ้านนี้เอาตัวบ้านเอาตัวไว้บ้านนี้หัวไปบ้านนู้นเนี่ย ลิ้นไปอีกบ้านหนึ่งใช่ป่ะนั่นแหละ <laughs> กระสือ ขอโทษขอโทษพูดเล่นเด้อพูดเล่นพูดเล่น นะฮะอย่าโกรธกันอย่าโกรธกันนะฮะอย่าโกรธกันแซวเล่นเสือ นะฮะ <laughs> เออขึ้นพร้อมกันไม่รู้จะไปอ๋อ อ๋อ คิดว่าเป็นกระสือ เออ ตัวอยู่บ้านนี้นะหัวไปบ้านโน้นนะลิ้นไปบ้านหนึ่งอะไรเงี้ย แยกแข้งแยกขานะ พูด <laughs> หัวตอนนั้น <laughs> เออ <laughs> ก็ยังงงอยู่เนี่ย <laughs> จริงเลยเชียว จริงเลยเชียว นะพูดเล่นพูดเล่นจ้ะพูดเล่นครับพูดเล่นครับพูดเล่นจ้ะขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับนะฮะ <coughs> วันนี้นะมาช้านิดนึงนะมาขึ้นช้านิดนึงเนาะวันนี้ขึ้นช้านิดนึง โอ้โห ท้องฟ้าช่วงเย็นก็ถือว่าก็สวยเหมือนกันนะ ฮะท้องฟ้าช่วงเย็นก็ถือว่าสวยนะฮะสวยนะช่วงเย็นนะถือว่าสวยนะฮะ สวยด้วยนะฮะสวยนะไม่ใช่กระสือนะ <laughs> สวย <laughs> พูดถึงท้องฟ้านะฮะท้องฟ้านะฮะ ท้องฟ้าก็สีครามนะสีครามสดใสนะฮะสีครามสดใส ท้องฟ้าก็มีสีแดงนะฮะ สีแดงหรือเปล่านะสีอะไรวะน่ะ เขาเรียกสีอะไรอ่ะ ก็สีแดงนั่นแหละเนาะนะฮะสีแดงนั่นแหละ นั่นแหละ นะฮะออกสีแดงสีแดงนะฮะออกสีแดงสีแดง นะฮะ นั่นแหละ มุมนี้ก็ดูดีนิดนึง